สวัสดีครับ พบกับรายการไร้สาระกับครูแว่นนะครับผม เรายังคงเวียนว่ายตายเกิดอยู่กับ Victorinox นะครับ สำหรับเพื่อนๆ คนที่ อยากรู้ว่า เฮ้ยพี่ทำไมมันมี อันนี้เป็นรุ่น Classic SD นะครับ แต่ Classic SD เนี่ยจะมีรุ่นแยกออกมาเยอะเลย เพราะว่ามันต้องทำมาหากินครับ บริษัทมันเครื่องมือเหมือนเดิม เครื่องมือเหมือนเดิม มีมีดที่คมมาก มีตะไบ ที่คุณภาพดี แล้วก็มีกรรไกร ที่ตัดวัตถุเล็กๆได้ นะครับ ใช้งานได้จริง ไม่ใช่เครื่องมือที่เอามาหลอกๆกัน Made in Swiss คือทำที่สวิตเซอร์แลนด์อย่างเดียวเท่านั้น Victorinox นะครับ แล้วก็จะมีส่วนของ ไม้จิ้มฟัน หรือคุณจะไปจิ้มอะไรก็ได้นะ แล้วแต่ตามการทำงานของคุณ และก็มีแหนบนะ นี่เท่านั้นเอง ถ้าแหนบหายชำรุดหักเรามีอะไหล่ขาย ถ้าไม้จิ้มฟัน หายชำรุดหัก เรามีจำหน่ายครับ เพราะฉะนั้น spare part เนี่ย มาซื้อได้เลยนะครับสำหรับที่เพื่อนๆที่ของหายไป ที่บริษัทมันก็ทำมาขายเหมือนกันนะครับ แล้วก็ในส่วนที่มันเป็นเกลียวฮะเกลียวที่เอาไว้ไขพวก จุกก๊อกอ่ะมันก็จะมีชุดแต่งด้วยนะครับ จะเป็นไขควงแบปากแบเล็กๆก็เราก็มีขายนะครับ แต่ผมไม่ได้เอามาโชว์แล้วกันวันนี้ แล้วรุ่น Classic SD เนี่ยมันเปลี่ยนอะไรมั่งอ่ะ มันเปลี่ยนประกับฮะ มันเปลี่ยนประกับเพื่อให้มันมีความหลากหลายมากขึ้น ให้มันน่าเก็บสะสม เป็นรุ่นแบบรุ่นรุ่นที่มันเป็น limited ของสะสมก็มีนะครับ มีออกมาทุกปี ออกมาเป็นซีรีส์เลยก็มี มีเยอะมากเลยนะครับ มีหลายแบบมาก ในชุดของมันมามันก็จะเป็นซองหนังแบบนี้ นี่ แต่ว่ามันไม่ใช่หนังแท้นะที่มันแถมมา มันก็เป็นแค่ เป็นซองกันรอยมาจากบริษัทเลย ทีนี้ ทางเราก็มีการผลิตซองขึ้นมาเหมือนกันนะครับ ซอง Made in Thailand ผลิตโดยที่ร้านนี่แหละ ก็จะเป็นหนังแท้เอามาตัดเย็บนะครับ จริงๆแล้วอ่ะ อย่างที่ผมบอกไง ผมตั้งใจเอาไว้ขายชาวต่างชาติเป็นหลักเลย แต่พอผลลัพธ์ออกมาคือ ชาวต่างชาติซื้อครึ่งหนึ่ง คนไทยซื้อครึ่งหนึ่ง ก็เลยทำมาขายเป็นปกติเลยครับ แล้วมันก็ติดโควิดพอดี เพราะฉะนั้นต่างชาติหายไปเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเหลือแต่คนไทย <laughs> แล้วก็ผลิตมาขายก็เป็นซองแต่งอย่างหนึ่งเผื่อใครอยากได้ เอ้ยพี่ซื้อนี่เพิ่มดีกว่า ราคาไม่กี่บาทครับ มันเป็นซองเย็บมือ นะฮะ มันเป็นซองเย็บมือ งาน Made in Thailand เลย เย็บมือจริงๆนะ อย่างที่ผมบอกเลย เคยเอาตีนเย็บแล้ว มันเย็บยาก ใช้มือสะดวกดีนะครับ เป็นงาน handmade Made in Thailand ฝีมือคนไทย อีวัวตัวเนี้ยก็ตายที่เมืองไทยนะ แล้วก็แล่หนังมา แน่นอน Made in Thailand แน่นอน เราไม่เอาวัวนอกมา วัวไทย กินหญ้าไทย ขี้อยู่ที่เมืองไทยด้วย แล้วก็เอามาเป็นอาหารที่เมืองไทย เป็นวัวนม มีลูกก็คลอดลูกที่นี่ ทุกอย่างเมืองไทยหมด <laughs> เงินทองจะได้ไม่รั่วไหลไปไหน วัวไทยแน่นอนนะ วัวไทยแน่นอน ใครสนใจก็ มาโดนได้นะครับ อย่างที่ผมบอก Victorinox อ่ะมันก็มีหลายๆรุ่น แต่ถ้ารุ่นที่ขายดีที่สุดคือรุ่น Classic SD สีแดง รุ่นนี้ก็ขายได้บ้างนะครับ แต่ขายไม่ดีเท่าตัว Classic SD สีแดง ถ้าซื้อตัวนี้ แถมซองนี้ไปให้ แต่ถ้าเอ้ยซองนี้ อยากซื้อซองเพิ่มก็มีนี่ขาย นะครับ ราคาไม่กี่บาทนะ ถูกกว่าค่าเหล้าคืนคืนนึงอีก งดดื่มเหล้าสักวันนึง อาจจะได้เครื่องมือเล็กๆ เอากลับไปเล่นที่บ้าน โอเคไหมฮะ แต่ถ้าคุณหยุดไปรัชดาสักวันหนึ่ง คุณอาจจะมีมีดที่ใหญ่กว่า กลับไปที่บ้านได้อีก <laughs> นะครับ ไปรัชดาอะไรเนี่ย ไม่ได้เลยเลยนะครับผม ได้แต่ความสุข แต่ถ้างดความสุขอาจจะได้ของเล่นกลับบ้านไป แล้วมึงไปไหนอะ ไปรัชดาครับพี่ สวัสดีครับผม